อ่าฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ ผมโคตรตุ๋ยอีกแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ก็ continue ไปต่อจากนี้ เอ่อเราถึงไหนกันนะ ต้องเข้าไปดู อืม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  อ่า ใช่ part ที่แล้วบ้านเราพังแล้วก็สร้างบ้านใหม่ อ่า ใช่ มาสร้างบ้านใหม่ แล้วกดตัว R เป็นสีเขียวปุ๊บ แล้วก็ เอาไปเช็คลง เออเราจะทำอะไรกันต่อใน part นี้นะ ผมว่าผมจะทำนี้ให้เสร็จก่อนนะ เขาเรียกอะไรนะ บ้านลอยน้ำของเรา เราจะไม่ตัดไม้แถวนี้แล้ว เข็ด เข็ด เฮ้ย แต่ว่าเราควรจะกินอะไรก่อนนะ ใช่ เราควรจะกินอะไรก่อน เรามีอะไรบ้างนะ ใช่ เรามีปลาคราวที่แล้วเราเอาปลาไป เน่ๆ ใส่เข้าไป ใส่ของไฟเข้าไป เอาละเรารอกินปลากัน C เพื่อ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อใส่ R เพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ eat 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 สิครับ อ๋อ ต้องกดค้าง โอเค แหม ไม่ได้เล่นนาน นานบ้าเลย แค่วันเดียวเอง อ่า eat อ่ะ เราจะกินให้อิ่มไปเลย แล้วก็ เก็บยังไงอ่ะ เก็บไม่ได้อ่ะ น่าจะต้องปล่อยให้ไหม้ แล้วเราก็มีแหล่งน้ำอยู่ตรงโน้น เราก็จะไป ดื่มน้ำแล้วก็กลับมา โอเค ดื่มน้ำแล้วก็กลับมา หรือว่าเราจะย้ายไปอยู่แถวนี้ดิ นี่ไง นี่ก็ ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ ตรงนี้ลมแรงนะ แล้วตรงนี้เป็นทุ่งหญ้ายาวเลย อ้าว มันเกิดมาใหม่แล้วเหรอ เราจำได้เราตีไปแล้วเนี่ย หรือว่าถ้าเราโหลดเซฟใหม่มันจะรี อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีคนที่ สิ่งที่เราไม่อยากได้เจอ ไม่เป็นไร ขอดื่มน้ำหน่อย ดื่มสิ ดื่มยังไง เฮ้ยคราวที่แล้วเรายังดื่มได้เลย อ๋อ เราต้องอยู่ไกลๆ โอเค เอาให้อิ่ม เฮ้ย เป็นไร เป็นไร น้ำไม่สะอาดเหรอ อ๋อ อิ่มแล้ว โอเค โอเค เอ้า เป็นอะไรวะ น่าจะมี status บอก ก็ ก็ไม่เจ็บป่วยอะไรนะ ปกติดีทุกอย่าง มาละ มันจะ spawn ของมาใหม่หรือเปล่า ก็ไม่ spawn เฮ้ย นี่ spawn จำได้ เราตีนี้ไปแล้ว กระเป๋าหลุยเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า โอเค อ่ะ วันนี้เราพร้อมที่จะ ทำบ้านของเราให้สำเร็จ อ่ะ ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บทุกอย่างตอนเนี้ย ต้องกินเฉย ไม่เป็นไร เอ่อ เดี๋ยวเพิ่งเก็บไว้นั่นแหละ เดี๋ยวมากินตอนหิว ถ้าเราทำบ้านทางขึ้นมาตรงนี้เป็นสวน ก็ดีนะ จะมีอาหารฟรี ฟรีเลย มาสร้างบ้านนี้ให้เสร็จดีกว่า แล้วเราก็จะทำสะพานข้ามไปฝั่งโน้นด้วย โอเค วันนี้อยู่แถวๆนี้ก่อนนะ โอเค ดูรัศมีดีๆด้วย เดี๋ยว เอาบ้านไปอีก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบ สิบหก
เจ็ด ประมาณสิบเจ็ดอ่ะ ห้ามล้มใส่ ไม่แค่นับไม่ใช่ว่าอยากรู้ใช่ว่ามันใช้เท่าไหร่หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
สิบเจ็ด เออ สิบเจ็ดเท่ากัน หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
โอเค โอเค เราไปฝั่งนู้น อ่า วันนี้เราจะทำอย่างนี้กัน ทำบ้านของเราให้เสร็จ อ่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด โอเค
โอ้โห ลิงมาเลย โอ้ ครึ่งทางยังเนี่ย เราขนมารอบละเท่าไหร่แปด แปดท่อนไหม ถึงใช่ไหม โอ้ มีใกล้อยู่แล้วเนี่ย เราตัดแถวนี้เรา โอ้โห ตรงนี้บานเลย โอ้ นี่ จุดไฟรอก่อน เพราะมันจะเริ่มมืดแล้ว นอนได้ยัง จุดไฟสิจ้า แล้วก็เติม เติม เติมไฟ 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 ขออีกชุดหนึ่ง เห็ด โอเค เห็ดแล้วได้พลังงาน โอเค แล้วค่ำคืนนี้ก็ไอ้นี่แล้วแหละ เดี๋ยวอีกสิบไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ทำต่อ นอนได้ยัง ยังนะ งั้นเดี๋ยว เก็บของให้ได้เรียบร้อย มันจะได้ พร้อมสำหรับวันใหม่ จะได้พร้อมสำหรับวันใหม่ แอบก่อน ไหนดูสิ อ่า อาร์เมอร์ เกาะกันหนาว อืม อ่า นี่ไงเห็ด อันนี้ลมมีแรง อ๋อ ลมแรงจัดเลย แต่ไม่เป็นไร เราจะใกล้เวลานอนแล้ว บอกเลยไม่มีใครสามารถหยุดเราได้ ถ้าเรานอน อะไรอะ Monster Achievement Unlock โอ้ เอาละนอนได้ อ่าตื่นเช้าแล้ว แต่ว่าเราจะต้องเซฟทุกครั้ง ไม่งั้นเดี๋ยวพลาด โอเค งั้นเราขอทำโปรเจกต์ของเราให้จบ อีกสองท่อนเท่านั้น เอาล่ะ เราได้บ้านใหม่แล้ว อู้ขอชมหน่อย โอ้ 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 รู้สึกดี โอ้ อ่ะขอไว้ถ่ายปกปกคลิปก่อน อ่า แบบนึงนะ ขอนี่ก่อนเปิดประตูไม่ได้ ขอปกคลิป ประมาณนี้แหละ เราจะมุมนี้มุมนี้ดีกว่า ให้มุมนี้สวยกว่า โอเค เป็น screen screenshot อ่า งั้นเดี๋ยว part นี้ผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันก็นานแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว เพราะว่ามันเราจะลงยากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังถึงตอนนี้ครับ ผมโคตรจะตุ๋ยครับ สวัสดีครับ